อย่าพูดอย่าพูดให้เราเสียหาย กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายก็คือตอนที่พวกมันชุมนุมเผาบ้านเผาเมืองที่ราชประสงค์ปีห้าสามนั่นแหละครับกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายครับพี่น้อง มึงไปเผาก็ทำไม มึงขึ้นไปลักขโมยของก็บนห้างเกือบหมดเลย นี่แหละกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย วันก่อนที่มันเขาเรียกว่าเตะพระใช่ไหมอัดพระ นะครับแล้วก็ชกพระ วันก่อนจำได้ไหมที่ปปช พวกอันธพาล เกือบร้อยคนไปไล่ชกไล่พระองค์เดียวอย่างนี้แหละครับพี่น้องเขาเรียกว่ากฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายครับพี่น้อง ไม่ได้มีเหตุผล การจะไปจับพระองค์เดียวคนสองคนก็จับได้ถ้าพระผิด ไอ้นี่ทั้งเตะทั้งถองทั้งทืบ ซึ่งอันนี้มันทำลายศาสนามันไม่เคารพผ้าเหลืองมันไม่มีศีลธรรมจริยธรรมนั่นแหละครับเขาเรียกว่าเถื่อนนั่นแหละกฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายนั่นแหละครับเขาเรียกว่าพวกเดรัจฉานครับพี่น้อง แต่พวกเราอัจฉริยะชน ที่เรียกว่าอัจฉริยะชนเพราะว่า พวกเราไม่ได้ออกมาง่ายๆเราออกมาเพราะเราเรียนรู้ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญว่ารัฐบาลนี้ได้อำนาจมาโดยไม่ชอบ และใช้อำนาจโดยไม่ชอบ เพราะมันทำผิดรัฐธรรมนูญมาไม่รู้กี่เรื่องแล้ว เรื่องแก้รัฐธรรมนูญหนึ่งเก้าศูนย์ มันก็ทำผิด เรื่องที่มาสว มันก็ทำผิด เรื่องกู้เงินสองล้านล้านมันก็ทำผิด เรื่องนโยบายจำนำข้าวอันนี้เรื่องใหญ่เป็นทุจริตเชิงนโยบายมันกล้าแถลงต่อรัฐสภาโดยนางยิ่งลักษณ์เป็นผู้ลงนามอันนี้เรื่องนี้มันก็หลุดทั้งคณะเพราะมันวางแผนกันโกงแผ่นดินและแถลงต่อสภาครับพี่น้อง ทำไมมันกล้าแถลงต่อสภาเพราะสภาพวกมันเป็นคนส่วนใหญ่ ซื้อเสียงซื้อคนซื้อพรรคไปตั้งรัฐบาลพวกมากลากไป มันจึงแถลงและเวลาแถลงก็อภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ได้อภิปรายยกมือยกตีนก็แพ้มัน พี่น้องเห็นไหมครับมันออกกฎหมายทั้งที่พวกมันมากกว่ามันยังเสียบบัตรแทนกันเลยเพราะมันโกงจนเป็นสันดานไม่โกงมันตายไอ้คนพวกนี้ครับไปไหนไม่โกงอยู่ไม่ได้ครับพี่น้อง แล้วนี่เหลือมันบอกว่า มันไม่เคยเห็นแก่ตัว มันเลยความเห็นแก่ตัวถึงขั้นอุกอาจโกงกันในสภาลักหลับออกกฎหมายกันตีสามตีสี่ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างนี้ถือว่ามันปล้นนะครับพี่น้องไม่ใช่โกงธรรมดา ดังนั้น กรณีเหล่านี้ สิ่งที่เขาเอาจึงได้ออกมา เราออกมาเพราะกฎหมายบอกว่า รัฐธรรมนูญมาตราหกสิบแปดบอกว่า บุคคลใด ก็ตามที่ต้องการได้อำนาจรัฐมาโดยไม่เป็นไปตามวิถีทางแห่งรัฐธรรมนูญ จะกระทำไม่ได้ เพราะนั้นพวกนี้เป็นรัฐบาลพวกนี้ ที่จริงมันซื้อเสียงมาก็ตั้งแต่ต้นเป็นความจริง และตอนหลังมันก็ทำผิดรัฐธรรมนูญ แล้วมันยังมานั่งแถลงว่ามันไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ ทั้งที่รัฐธรรมนูญในมาตราสองร้อยสิบหกบัญญัติว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันคณะรัฐมนตรีผูกพันศาลผูกพันองค์กรอิสระผูกพันองค์กรของรัฐทุกองค์กรถือว่าเป็นที่เด็ดขาด มันจะมานั่งแถลงอย่างนี้ไม่ได้ดังนั้นมันจึงเป็นขบฏไม่ใช่เราเป็นขบฏครับพี่น้อง เราจึงออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยไง ใช้สิทธิ์ความเป็นพลเมือง ตามมาตราหกสิบเก้า ต่อต้านรัฐบาลโดยสันติวิธี นี่แหละเมื่อเราต่อต้านโดยสันติวิธีชุมนุมเป็นล้านล้านมันก็เฉยพี่น้องก็เลยเข้าไปยึดสถานที่ราชการ มันก็เที่ยวไปจับไปข้างนอกเร่ร่อนไปเรื่อยมันหน้าด้านเมื่อมันหน้าด้านสันติวิธีก็ยกระดับไปโน่นไปนี่แต่ไม่ได้มีเจตนารมณ์จะไปบุกรุกแต่มีเจตนาเพื่อขับไล่รัฐบาลจึงเป็นเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญทุกประการครับพี่น้อง ดังนั้นนี่คือการที่ผมบอกว่าพี่น้องคืออารยะ ยกระดับต่อสู้ทางการเมืองเพราะพี่น้องผู้ชาญฉลาดเข้าใจว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน อำนาจเป็นของประชาชน รัฐาธิปัตย์ที่พูดกันรัฐาธิปัตย์ในเมื่อระบบประชาธิปไตยตีความตามระบบประชาธิปไตย รัฐาธิปัตย์ก็คืออำนาจอธิปไตย เมื่ออำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนรัฐาธิปัตย์ก็เป็นของประชาชนแต่ว่าประชาชนจะเสนอให้ใครเมื่อไรเข้าไปทำหน้าที่เป็นรัฐบาลแทนเขาตรงนี้ยังไม่เกิด และตรงนี้แหละครับที่กำลังจะเกิดในอนาคต และไม่จำเป็นนะครับต้องมานั่งรอว่าศาลจะวินิจฉัยยังไง ไม่จำเป็นต้องบอกว่าปปชจะวินิจฉัยยังไง พฤติกรรมการกระทำของรัฐบาลทรราชนี้มันเป็นความผิดสำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำซ้ำซากซากมากเกินไปแล้วพี่น้องก็รับรู้อยู่กับใจตัวเอง แต่เพียงแต่ว่า กปปสนั้น เป็นผู้ดีไง อยากจะให้มันสมบูรณ์ที่สุด ดูที่ว่าเที่ยวนี้ถ้ามันผิดอีกสักทีหนึ่ง เพื่อจะให้พี่น้องทั่วประเทศเตรียมพร้อมออกมาให้หมด พลเมืองดีที่เคยมาร่วมกระบวนกับปปปส ถึงวันนั้นต้องออกมาให้หมดทั้งแผ่นดิน เพื่อใช้สิทธิความเป็นพลเมืองมายืนให้ชาวโลกเขาเห็นว่าประเทศไทยเขาไม่เอารัฐบาลนี้ให้มันออกไปในวินาทีนั้นนั่นคือใช้สิทธิประชาธิปไตยทางตรงครับพี่น้อง ไม่ใช่กฎหมู่ กฎหมู่นี่จะไม่มีเหตุผล ประชาธิปไตยจะต้องมีเหตุผลเขาถามว่าออกมาไล่ทำไมอธิบายได้ ก็เนี่ยมันโกง มันออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อจะโกง แล้วก็ศาลวินิจฉัยแล้ว ยังนี่ผมยังไม่ได้บอกว่าพวกมันจะไปแบ่งแยกประเทศตั้งสาธารณรัฐ ล้านนายังไม่ได้พูดไปถึงขนาดนั้น ยังไม่ไปพูดไปถึงว่าขนาดอาจารย์พงศ์บอกว่าเรื่องสุวรรณจะบอกว่าเนี่ยมีปืนตั้งสิบล้านกระบอก คือเป็นการไปตั้งกองกำลังสารพัด ซึ่งมันเป็นความผิด สำเร็จแล้วทั้งนั้น ดังนั้นที่มันไปเที่ยวกล่าวหาว่าทางกำนันบอกว่าไปพูดเรื่องรัฐาธิปัตย์คนละเรื่อง เพราะเราพูดในฐานะที่เป็นประชาชน ตอนนี้เราไม่ได้เป็นรัฐบาล เราพูดในฐานะที่เป็นประชาชน เมื่อเป็นประชาชน เขาบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ขับไล่รัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลมาขับไล่ประชาชน มันละเมิดสิทธิ์เราครั้งแล้วครั้งเล่าเอาเรื่องประกาศพรก เห็นไหมครับในสถานการณ์ฉุกเฉิน ทำอะไรเพื่อจะมาปราบประชาชน ยิงพี่น้องพวกเราไปยี่สิบกว่าคนแล้ว เสียชีวิตบาดเจ็บไปเจ็ดร้อยกว่า มันไม่ได้เพื่อความสงบเรียบร้อยแต่มาเพื่อใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงรังแกคำเข็นฆ่าประชาชนแล้วก็ศาลแพ่งบอกว่าไม่ได้ปราบประชาชนไม่ได้ห้ามประชาชนไม่ให้ชุมนุมไม่ได้ห้ามไม่ประชาชนเข้าออกจากอาคารไม่ได้เพราะเป็นเสรีภาพที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญอันนี้แหละครับต้องคารวะศาลแพ่งถือว่าเป็นความถูกต้องที่สุดครับพี่น้อง ทุกอย่างนะครับที่เรามาทำมันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ดังนั้น ขอให้เข้าใจว่า ประชาธิปไตยทางตรงนั้นนานๆมันจะมีสักครั้ง แล้ววันนี้มันก็ยังเตรียมการที่จะมา ปราบเราอีกนะครับ มันเตรียมจัดการชุมนุม วันนี้ทราบว่าตำรวจก็เตรียมซ้อมตำรวจหมาหรือหมาตำรวจก็ไม่รู้นะครับมันซ้อมกันใหญ่เลยที่ บัญชาการภูธรภาคหนึ่งเนี่ยอยู่ข้างปปสเนี่ยและพี่น้องก็ต้องเตรียมระวังนะครับไม่รู้จะไปลุยที่ไหนไม่รู้จะไปกระทรวงมหาดไทยจะไป ทำเนียบเอ้ยจะไปคปทหรือจะไปกองทัพธรรมหรือจะไปหลวงปู่หรือจะมาที่นี่ เราไม่รู้ ดังนั้นพี่น้องเห็นไหมครับว่านี่คือความชั่วร้ายของรัฐบาลเหล่านี้ สิ่งที่ถูกต้องมันไม่ทำ มันยังอุตส่าห์ไปฟ้องชาวต่างประเทศว่าศาลที่นี่ไม่เป็นธรรมไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมันทำตัวเองเหมือนกับมันเป็นชาวต่างประเทศ ไม่ได้ยึดผลประโยชน์และเอกภาพและก็เอกราชของประเทศนี้ สิ่งที่เขาทำผิดเยอะแยะในบ้านในเมืองนี้ตำรวจไม่ทำวันนี้ รู้สึกว่าดูสิบโพลก็ออกมาเนี่ยประชาชนเดือดร้อนมากเพราะว่าปัญหาการเมืองก็มาจากรัฐบาลไม่ใช่ไม่ใช่มาจากผู้ชุมนุมปัญหาเศรษฐกิจ สินค้าแพงนะครับค่าแรงไม่เพียงพอรายได้น้อย ชาวนาฆ่าตัวตายเนี่ยก็มาจากรัฐบาล ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการละเมิดสิทธิต่างๆมากมายเรื่องที่สำคัญที่สุดวันนี้ รัฐบาลอเมริกากำลังจะตัดสิทธิพิเศษ ที่อเมริกาให้กับประเทศไทย หมายความว่า จี เอส พี ตอนนี้เขาขึ้นลำดับเป็นประเภทที่ว่าค้ามนุษย์ติดอันดับสูงสุดเขาเรียกว่าขึ้นไป tier สามขึ้นไปชั้นสามแล้ว เมื่อปีก่อนนั้นอยู่ชั้นสองนี่ภายใต้รัฐบาลนางยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีผู้หญิงนะครับแต่ปรากฏว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการค้ามนุษย์มากที่สุดในเอเชียขณะนี้ ประเทศอเมริกากำลังจะตัดสิทธิพิเศษทางภาษีหรือว่า จี เอส พี มีการค้าผู้หญิงมีนายทหาร ผู้ใหญ่เขาบอกผมว่าช่วยพูดหน่อยโนอาที่มักกะสันเนี่ย มีการค้ามนุษย์มีทั้งเด็กไทยเด็กเวียดนามเด็กลาวเด็กกัมพูชาอายุยังไม่ถึงสิบห้าปีก็มีเท็จจริงยังไงผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยไป แต่มีเขาเล่าให้ฟัง ไอ้พวกนี้ยังไม่เคยจัดการแต่กล้ำไปก็ฝึกหมาไล่หมาจะมาให้กับประชาชนผู้รักชาติรักประเทศมันทำได้ยังไงครับพี่น้อง ผมจึงกราบเรียนไปยังตำรวจ ที่ประชาชนเขายอมรับพลตำรวจ พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ชายพันธ์ผู้บัญชาการสอบสวนกลางได้โปรดถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วลองส่งตำรวจไปดูที่มันจริงหรือเปล่า แล้วเขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้ก็มีส่วนในการสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพวกนปชด้วย เท็จจริงยังไงไม่รู้แต่ว่าข้อมูลเหล่านี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกมาก็เลย อยากให้ไปช่วยตรวจดูอันนี้แหละครับมันเสื่อมเสียชื่อเสียงของประเทศ และการไปกล่าวหากระบวนการยุติธรรมของประเทศว่าไม่ยุติธรรมอันนี้ก็ไปทำให้ประเทศชาติเสียหาย ไอ้สิ่งที่ควรทำไม่ทำกลับไปสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วมันจึงทำ แล้วพี่น้องเห็นไหมครับไอ้โกตีมันอยู่ด้วยกัน วันนี้คดีแบบนี้เป็นคดีที่สำคัญที่สุด ในแผ่นดิน มันออกประกาศว่าจะจับจะดำเนินการแล้วมันจับได้ไหมล่ะพี่น้อง มันจับได้ไหม มันไม่รู้หรือไปอยู่ที่ไหนมันอยู่ด้วยกันกินด้วยกัน แล้วไม่ใช่คนเดียวอีเพนที่หนีไปมันก็คดีแบบนี้ทั้งนั้น และไอ้คนพวกนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด มันบอกว่ากปปสก็ไม่ได้มีน้ำยาศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้มีอะไรปปชก็ไม่ได้มีอะไรองค์กรอิสระก็ไม่ได้มีอะไรทั้งหมดนี้ มีอำมาตย์อยู่เบื้องหลัง มันไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร ดังนั้น นี่คือพฤติกรรมการกระทำที่มันพยายามที่จะแบ่งรับแบ่งสู้และเมื่อมันรู้ว่ามันใกล้จะตายมันก็เลยต้องจัดการกับบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่เคยเอาจริงเอาจัง จำได้ไหมครับสุรชัยบอกว่ามันติดคุกเนี่ยทักษิณให้มันเดือนละ สามพัน บาท จำได้ไหมพี่น้อง ก็คดีแบบนี้เหมือนกัน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าตำรวจเอาจริงๆมันจับได้อยู่แล้ว ถ้าตำรวจเอาจริงๆไอ้พวกที่มาเข็นฆ่าประชาชนมวลมหาประชาชนพี่น้องเราหลายครั้งหลายหน มีภาพคมชัด เห็นชัดๆมันยังจับไม่ได้สักคนเดียว อันนี้ก็ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ได้ของจริง มันยังพยายามที่จะมาเป็นเครื่องมือของรัฐทรราชอยู่ แม้ว่าวันนี้มีตำรวจ บางส่วนซึ่งเข้าใจเริ่ม รู้เท่าทันและกำลังจะเปลี่ยนจุดยืน